Yeah. all day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug. อกเอกาละครับกลับสวัสดีเหล่าผู้เล่นอ e ีฟุตบอลสองพทุกท่านด้ยวยนะครับผมนะัด <im itation> ดูเดินครับแล้วก็พบกับพี่ปาฮเยสครับถ้าใครได้ดูฟุตบอลสมัยปี2013-15นะครับพี่คนนี้เขาฟอร์มดีมากๆนะครับแล้วก็เล่นให้โอลิมปิกมา์เซ่แล้วก็ย้ายไปเวสต์แฮมนะครับแล้วก็หายไปําการเวลาครับเพศกา้าญสำคัญก,ก็คือการเนิร์ฟพ่โดครับ นัดชิงฝรั่งเศสที่ยูโรนะครับที่โปรตุเกสเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยแกไปเข้าบอลโรนันโดนไงแล้วทีนี้แบบเหมือนไปเข้าโดนเข่าโรนัลโด,โดทําให้โดนเนี่ยเข่าเสื่อมในเวลาต่อมานะครับโอเคเนาะเหตุการณ์แกก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าช่วง2013-15เนี่ยฟอร์มแกดีจริง ่าแล้วก็ล่างนี้นะครับก็จะเป็นล่าง AMF นะครับพลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่95นะครับเพสสไตล์ก็คือ k e a t i v e p l a y r ครับเล่นด้านหลากหลายตำแหน่งมากๆเลยนะปีกซ้ายปีกขวาได้หมดเลยครับหน้าต่ำกลางลุกนะแต่ให้ผมแนะนำเนี่ยก็คือ AMF กับ SS นะครับจะดีที่สุดแล้วเพราะว่ามันมีข้อเสียอยู่ก็คือเรื่องของความเร็วที่ไม่มีเลยนะครับเล่นปีกไม่หมอแน่นอน อ่าต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่สเตตนะครับสเตตในการหาช่องการยืนเกมลุกเนี่ยอยู่ที่87เลยนะครับแล้วก็มาคอนโทร94นะครับเลี้ยงบอล84เข้าพองบอล90ครับแล้วก็ส่งสั้นเนี่ย93นะจริงๆเป็น93ผมใช้อเดตาบูตเตอร์อยู่ไงจะเลยเป็น94นะครับแล้วก็ส่งยาวเนี่ยอยู่ที่85เลยครับอ่าแล้วก็มาในส่วนของเรื่องการจบสกอร์ครับการจบสกอร์อยู่ที่80เลยแต่ก็หมุงบอลเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ58เองนะอ่าแล้วก็การเล่นลูกตั้งเตะครับ87นนะคครัับแล้วก็ป่โ 86ครับถือว่าโอเคเลยครับสำหรับการจบสกอร์แล้วก็มาในส่วนของความเร็วนะครับความเร็วอยู่ที่67ครับผมถึงบอกไงว่ามันเล่นปิ่งไม่ได้นะครับมันช้าเกินไปอ่าแล้วก็สปีดต้นเนี่ยอยู่ที่73คลิพาวเวอร์87ครับถือว่ารุนแรงอยู่นะครับแล้วก็จัมเน่อยู่ที่55นะครับความแข็งแกร่งของร่างกาย72บาลานซ์76ครับอ่าแล้วก็มาในส่วนของสเตอร์มินาครับ71เองครับก็เล่นไม่ได้เต็มเกมเท่าไหร่นะครับอ่าหาตัวสำรองมาด้วยก็ดีอ่า การใช้เท้าครับถนัดทั้ง2เท้าเลยครับเท้าหลักเป็นเท้าวขวานะครับแล้วก็การใช้เท้าซ้ายเนี่ยก็ใช้บ่อยมากๆครับมีโอกาสใช้ก็ใช้เลยนะครับฝ่อ,องเป็นสแตนดาร์ดครับการประการอาการบาดเจ็บก็จะเป็นโลครับต่อมาก็จะเป็นสกิลติดตัวนะ,ะมีเซตสูเฟสครับมีแม็กซีเทิร์นปันโคง้งจบสกอร์แบบท่าผัดผลนนะครับวันทัสพาร์ทจ่ายทะลุช่องก็มี แล้วก็สกิลต่อมานะครับก็จะมีเวกเตอร์พาครับจ่ายน้ำหนักดีนะครับมีพิกพอยครอสมีเอาไซคูลเลอร์ก็คือปั่นไซก้อยแล้วก็สกิลกับตันนั่นเอง เอาละครับแล้วก็มาบรรยายความรู้สึกหลังเล่นทั้งหมดนะครับฟิลลิ่งในการเล่นถือว่าดีเลยครับแต่สําหรับตัว5ดาวเนี่ยคุณต้องพิจารณากันเอาเองนะเพราะว่าเหรียญ5าดาวอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยก็มีเดบอยอยู่ไงแต่ว่าอันนี้ลีของบราซิลเนี่ยมีปาเยสอยู่นะครับซึ่งจริงๆแล้วการจ่ายบอลของปาเยสเนี่ยถือว่าดีมากมากเลยครับถือว่าดีพอๆกันเดบอยเลยนะผมเล่นมานะครับเ,เป็นตัวที่เล่นน้อยแต่ได้มากแล้วกัน การจ่ายส่งสั้นส่งยาวไม่ว่าจะเป็นการแทงทะลุช่องอะไรงนี้คือทําได้ดีหมดเลยครับจังหวะนี้ครับปึ๊บแทงไปน้ําหนักเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับเมื่อกีเ้เขาก็แบบสกัดแบบแป๊กๆหน่อยๆนะครับก็เลยเป็นโอกาสให้เอเบเบยิงเข้าไปแล้วการเข้ากองบอลการเลี้ยงบอลเนี่ยถือว่าดีเลยครับเข้าคองบอลค่อนข้างสูงครับเนี่ย,โอ,ยโอ้โหยังไงโอ้โหไม่เข้าได้ไงวะเจาอนะครับการเลี้ยงบอลเข้ากองบอลเนี่ยค่อนข้างดีเลยพลิกไปพลิกมานะครับจ่ายอย่างเงี้ย พอเล่นได้อยู่ครับแต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือเรื่องของความเร็วนะครับที่ปายเยสเนี่ยไม่ได้เร็วมากคือเวลาเล่นเนี่ยเราต้องเล่นเหมือนได้บอยอะครับหาจังหวะจ่ายให้ได้ชิงวันทัวเอานะครับเนี่ยจ่ายครบมากครับยอมรับเลยเอาละครับแล้วก็มาในส่วนของเรื่องการทำประตูนะครับถือว่าไม่แพ้เอมเอฟตัวไหนเลยนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยการยิงไกลหรือว่ายิงในกรอบเพียโทษปันโค้งก็ถือว่าเป็นตัวที่หวังผลได้ดีเหมือนกันครับอ่าจังหวะนี้ไปแล้วยิงไกลเรียบร้อยครับ คือจบสกอร์เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอตอนที่กําลังจะยิงไกลหรือว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นตัวที่ต้องลุ้นหน่อยนะครับมันก็ไม่ได้แบบว่าจะเข้าทุกครั้งอ่ะแล้วก็ปาเยสเวลายิงธรรมดาบอลมันจะดูแบบย้อยอ่ะไม่ค่อยแรงอ,ะอ่ะนี่ก็ปั่นโคไม่เข้าคือมันจะดูเหมือนคนที่ยิงไม่แรงอ่ะแต่บางจังหวะก็ยิงแรงนะครับอ่าหมักซีเทินไปโอ้โหปั่นทาอะไรไว้เนี่ยแล้วก็การหาช่องนะครับถือว่าทำได้ดีอยู่แล้วครับเพราะว่าการยืนเกมลุกเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ วิ่งไปแล้วครับวิ่งไปหาที่ว่างแล้วครับแล้วก็ยิงแบบปั่นไซกอยเข้าไปครับแล้วก็ลูกปั่นโค้งครับป้าเยสถือว่าทําได้ดีครับแต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าอยู่ในยุคที่ไม่ได้ปั่นโค้ง o อแล้วนะครับยกเว้นไอตัวโชว์ไทม์สามตัวล่าสุดเนี่ยมันปั่นโค้งดีหน่อยเพราะว่ามีสกิลไงอจาจจะวันนี้ไปเรียบร้อยครับอย่างสวยปั่นโคง้งแต่ยอมรับว่าผมเล่นมาเนี่ยผมก็เพิ่งปั่นโค้งแบบเข้าลูกนี้แหละนะครับ ลูกที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นลูกใกล้เคียงมากกว่าชนเสาบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าไอ้ตัวซามสามตัวล่าสุดเนี่ยมันปั่นโค้งเข้าแบบโค้งง่ายเลยผมเคยเจอคนแบบที่เล่นดิวิชันด้วยกันเนาะเออแล้วทีนี้เขาก็ปั่นแบบอุ้ยมันเข้าง่ายจังเลยเหมือนแบบสมัยยุคที่แบบปั่นโคกันบ่อยๆเออนะครับเอาละครับแล้วก็สรุปการใช้งานทั้งหมดนะครับอ่าเรื่องการจ่ายบอลจบสกอร์นะครับถือว่าทําได้ดีเลยการรข้ครองบอลอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้พวกบอลคอนโทรเนี่ยกับการรอบครองบอลถือว่าสูงนะครับสเต็ สองอย่างนี้สูงแต่ว่าเลี้ยงบอลเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับอ่าแล้วก็ข้อเสียเนี่ยก็คือความช้าของปาเยสครับปาเยสเป็นตัวที่ช้าจริง,รงเวลาเล่นเนี่ยก็พิก,พก,พกเอาหน่อยอเออเล่นให้เหมือนเดบอยครับทิ้งมันทวยไว้อะไรเงี้ยพลิกไปจ่ายเลยอะไรประมาณนี้อย่าเอาไปกระชากเยอะนะครับส่วนตัวเนี่ยที่ไม่มีช็อตแบบกระชากเลยเพราะว่าผมค่อนข้างโรคจิตไงเพราะว่าเวลาผมทารีวิวไปด้วยเนี่ยผมจะเอาลงแรงไปด้วยนะครับแล้วก็ลงแรงทีเนี่ยก็มาเจอพวกดเวชั่นหนึ่งอ่ะคือมันพลาดไม่ได้อ่ะพลาดทีมันโดนนะครับ อ่าแล้วก็ในการแลกเหรียญ5ดาวนะครับทุกคนอาจจะมองเดบอยนะเออไปแลกเดบอยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมว่าแม่งมันก็พอๆกันนะเพราะว่าไอเดบอยเนี่ยมันจะดีกว่าปาเยสตรงที่ว่าไอเรื่องของความอึดอ่ะจะอึดกว่าปาเยสนะครับแล้วก็ความเร็วที่เร็วกว่านิดน,นึงแต่ปาเยสเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงบอลที่แบบว่ามันจะเลี้ยงบอลควบคุมบอลได้ดีกว่านะครับเพราะว่าเลี้ยงบอลของปเองาเยสค่อนข้างสูงเนาะอ่าแต่ว่าเลี้ยงบอลของเดบอยเนี่ยอาจจะแบบแข็งๆบ้างนะครับเออเดบอยมันจะเป็นคนที่เลี้ยงบอลแข็งๆอ่ะ เอาละครับแล้วก็มาถึงตรงนี้เนี่ยขอบคุณมากมากนะครับที่ดูมาถึงจุดนี้นะทุกคนคิดเห็นยังไงกับปลาเย็ดก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับยังไงก็ขอคนละไลค์หรือว่าคนละหนึ่งซับด้วยนะครับเป็นกําลังใจให้ผมด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปทําเนมาต่อนะครับไว้เจอในการรีวิวครั้งหน้าครับสวัสดีครับ